พามาเที่ยวทะเลครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ ดูเขาเล่นเจ็ตสกีดูนู่น นักท่องเที่ยวเต็มเลยนี่ จะย้อนแสงยังหน่อยนะครับ เออซุ้ม
ข้างล่างเลยมีหน้าผาอยู่ข้างบนมีหน้าผาอยู่เนี่ย หน้าผาอยู่ด้วย
นู่นพี่ม้วนไปนู่นเลยเด้อนู่นนู่นนู่น นี่ครับอยู่บนหน้าผามาน้ำไอ้น้ำนองครับ มาน้ำพี่กวางครับน้องท็อปครับ อยู่บนหน้าผาได้ตอนนี้ ทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ทะเล อยู่ตรงหน้าผาเลยนะครับ ตรงนี้ ครับ
กำลังนะ